สิบสองพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่นี่บริเวณ ที่หยุดรถพญาไท บรรยากาศมืดๆแสงไฟไม่มี ไม่มีแสงไฟส่องสว่างตามทางนะฮะ ที่เราเห็นทางโน้นนั่นก็คือชุมชนบุญร่มไทร ที่นี่ชุมชนบุญร่มไทรครับ สิบแปดนาฬิกาสามสิบสองนาที บรรยากาศความเป็นอยู่เหมือนเดิม วันที่ สิบสอง พฤษภาคม สองห้าหกห้า ไม่มีการ เคลื่อนย้ายอะไรทั้งสิ้นนะฮะ ผู้คนก็มาใช้บริการที่ หยุดรถ พญาไทเหมือนเดิม รอรถไฟกันอยู่ยามเย็นนะครับ เราจะเห็นบรรยากาศนะครับ แล้วก็รถไฟเข้ามาแล้ว นี่คือชุมชนบุญร่มไทรณวันที่หก เอ้ยวันที่ สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า บริเวณที่หยุดรถพญาไท ผู้คนก็ รอรถไฟกัน ทุกคนเลย ส่วนรถไฟก็กำลังเข้ามา เห็นสภาพนะฮะ ผู้คนก็ยังอยู่เหมือนเดิมไม่มีการโยกย้าย มีบางที่ที่ชลบุรีนั้นรฟท.ก็เข้าไป อ่าไล่รื้อทุบแล้วนะฮะสัญญาณไม้กั้นลงแล้วครับ สัญญาณไม้กั้นลงแล้วฝั่งหนึ่งอีกฝั่งหนึ่งยังไม่ลงมอไซค์ รถยังวิ่งไปมาอยู่ อ๋อฝั่งทางนี้ลงแล้วนะแต่ก็ยังยังพร้อมที่จะฝ่ากันไป นี่นี่อันนี้ก็พร้อมไปนี่ ซี บี อาร์ ส่วนคนเดินนั้นก็เดินชิวๆที่นี่ที่อยู่รถพญาไท ยามเย็น ขบวนรถไฟก็กำลังมา รถไฟ เข้ามาแล้วครับ ที่อยู่รถพญาไทผู้คนนั้น รอกัน ไม่มีแสงไฟส่องสว่างนะ มาแล้ว รถดีเซลรางนำด้วย ที เอช เอ็น หนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่ง กรุงเทพฉะเชิงเทรา โอ้โหผู้คนนั้น ขึ้นแล้วครับขึ้นรถ ปั๊บตรงนี้ อีกฝั่งนั้นก็ขึ้นเลย ส่วนตรงนี้นะฮะจุดข้ามนะมอไซค์ก็ยังข้ามอยู่ทางโน้นนะ นั่นนั่นนั่นมาฝ่าอีกแล้วโอ้ย ช่างทำไปได้ อ่าเปิดบีดแล้วเออพร้อมไปแล้วนะครับกรุงเทพฉะเชิงเทรา ผู้คนนั้นขึ้นรถหมดแล้ว เราจะเห็นตรงนั้นนะฮะ เป็นรถพวกกลุ่ม เดลิเวอรี่ นะฮะจอดอยู่ริมทาง ไม่ค่อยใส่ใจ ไปแล้วครับ กรุงเทพฉะเชิงเทราโอ้โห วาบนะฮะผ่านไปแล้ว รถก็พุ่ง พร้อมเดินทางกันต่อไป หลังจากผู้คนขึ้นรถหมดแล้วครับตรงนี้ก็จะสงบเงียบ ไม่มีคนแล้วครับจุดนี้ บริเวณที่หยุดรถพญาไท สำหรับวันนี้ Take Photo ถ่ายไปเรื่อยนะครับ ก็รายงานจากบริเวณที่หยุดรถพญาไท แล้วก็ชุมชนบุญร่มไทรเพียงเท่านี้ก่อน